อาหุงสาหัสสมปิเนมมิตาสาวุทานตานครีเมฆรังปุถิตะโคราสเสนามาณราชานาธิธรรมวิธินาชิตาวาโมนีตัวตานเตชะสาวาตุเตสยมางกาลนิมาราติเรกัมภิโยุิตัสาะปะาติงโครัมบนาลวะกรมากรมะตา ยาคัามันเตสุทานตวิตินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาปวตุเตชยมังครานินาราคิริงขชวรังอาทิมันตภูตาทาวากิจักกมสเนวสุทารุนันตามตัมปุเสกวิตินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาปวตุเตชย พราณิอเคตคาคมติหานัสุทารุรันตังทาวันปิโยชนนปทานกุลิมาละวันตังเดดเดียพิสังกตมโนชิตวันมุนินตัวตานเตชะสาาวตุเตชะยมังพรานิกาตวานาการตมุตตาวัิวะขังพินยาจินชายตัวตวันชนังชนัก

ตลานินานตัวปัญญาปุชจคังวิพุท h a งม a หติ i m ป u เตนะเทระปุชจเกนะธรรมปัญตัวอิตัวปเตสวิตินาชิตวามุนินทัวตันเตชะสาปวตุเตชยมกลานิทุกัาอาทิติปุชเกนะสุตนาหะตังพระมังวิสุติชุติเมติปกาพิธา ยานาคาเทนอวินินาชิตวามุนินทวตันเตชะสามปวัตุเตชยมังะลานิเอตาปิปวดตจชะยมังลาอาตะกาถาโยวาจโนนวตินาทิเนสารเดมตันเตหิตวานันเนขวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอธิขมายยณโรสะบัญโย